ค่ะทุกคน Amy On Tour มาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะไปกันที่วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
Amy On Tour
หากเดินทางจากตัวเมืองสมุทรสงครามใช้ทางหลวงหมายเลข 325 เลยทางแยกอัมพวาไปประมาณ 200 เมตร ข้ามสะพานข้ามคลองอัมพวา เลี้ยวขวาและขับตรงไปประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะถึงวัดค่ะ ตอนนี้ทางวัดทำการขยายปรับปรุงที่จอดรถใหม่กว้างขวางกว่าเดิม แล้วก็มีตลาดขายสินค้าพวกอาหารขนมของฝากค่ะ หากใครไม่อยากเดินไกลนะคะ ก็มีรถพ่วงข้างที่คอยให้บริการรับส่งอยู่นะคะ ค่าโดยสารคนละ 10 บาทค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่บริเวณวัดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปกราบสักการะท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระประธานในโบสถ์ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อเนื่องนะคะ จุดแรกนะคะก็คือพระอุโบสถจตุรมุขหินอ่อนค่ะ ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระประธานนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะ และโดยรอบของพระอุโบสถก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ แล้วก็นิทานชาดกค่ะ จากที่เราไปกราบพระประธานในโบสถ์แล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาทางด้านในนะคะ เพื่อไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อเนื่องนะคะ เป็น เจ้าอาวาส เป็นอดีตเจ้าอาวาสของที่วัดจุฬามณีนี้นะคะ จุดที่2ที่เราจะไปกราบพระกันนะคะ ก็คือที่กุฏิหลวงพ่อเนื่องค่ะ เป็นกุฏิไม้สักทองทั้งหลังเลยนะคะ ด้านบนจะประดิษฐานหลวงพ่อบ้านแหลม แล้วก็สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องที่ไม่เน่าไม่เปื่อยค่ะ เมื่อขอพรหลวงพ่อบ้านแหลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทางขวาเพื่อไปกราบนมัสการสรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องค่ะ สังขารของหลวงพ่อเนื่องไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ บรรจุอยู่ในโลงแก้ว ให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้ชื่นชมบารมีอย่างใกล้ชิดค่ะ ท้าวเวสสุวรรณจุดแรกที่เราจะไปกราบนะคะ จะเป็นจุดองค์ใหญ่นะคะ ที่เป็นองค์ที่สร้างใหม่ที่ หลายๆคนจะเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณปางดารานะคะ เพราะว่าเป็นปางที่มีดาราหลายๆท่านนะคะ ร่วมบุญกันเพื่อมาสร้างองค์นี้ค่ะ นะคะ ใครที่ไม่ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาก็มาทำบุญกับที่วัดนะคะ หยอดตู้บริจาค แล้วก็รับดอกไม้ธูปเทียนไปกราบท้าวเวสสุวรรณ สิ่งที่นิยมนำมาบูชาถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็มักจะเป็นกุหลาบแดง 9 ดอก ธูปและเทียนสีแดงนะคะ แต่หากใครที่หาไม่ได้ก็ใช้ธูปเทียนธรรมดาหรือดอกไม้อื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการบูชาเทพทุกองค์เลยนะคะ ก็คือจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ตั้งมั่นค่ะ เราจะไปกราบท้าวเวสสุวรรณที่จุดที่2นะคะ อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่อยู่ด้านหน้าวัด เป็นจุดดั้งเดิมเลยที่เขาจะมากราบท้าวเวสสุวรรณกันก่อนที่เขาจะมีการสร้างด้านหลังนะคะ สาเหตุที่นิยมใช้สีแดงในการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็เป็นเพราะว่าสีแดงเป็นสีแห่งพลังอำนาจ สีแห่งโชคลาภความโชคดีค่ะ และท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เป็นเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้นเนี่ยการใช้สีแดงจึงเป็นที่นิยมในการบูชาท้าวเวสสุวรรณค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเช่าบูชาของที่มาจากทางวัดนะคะ ก็แนะนำมาที่ตรงนี้นะคะ จุดที่อยู่ข้างๆที่เราไหว้ท้าวเวสสุวรรณเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของทางวัดโดยตรงเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระแล้วก็กราบท้าวเวสสุวรรณในวัดจุฬามณีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่วัดนางตะเคียนไปกราบแม่ยักษ์ใหญ่กันนะคะ ถ้าใครที่เคยดูคลิปของ Amy On Tour ก็คือจะเคยเห็นแล้วที่เราไปกราบแม่ยักษ์ใหญ่มานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกราบแม่ยักษ์ใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วัดนางตะเคียนอยู่ห่างจากวัดจุฬามณีประมาณ 8 กิโลนะคะ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 12 นาทีค่ะ เราถึงที่วัดนางตะเคียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะคะ ที่เราจะไปไหว้แม่ยักษ์ใหญ่นะ นี่ค่ะทางด้านหลังนี่ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ ปู่ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระที่โบสถ์ตรงนี้ก่อนนะ ที่อยู่ทางด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับแม่ยักษ์ใหญ่ของวัดนางตะเคียนนะคะ เชื่อกันว่าหากใครที่อยากมีลูกให้ลูกเลี้ยงง่าย ก็มาขอกับแม่ยักษ์ได้นะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภเงินทอง แม่ยักษ์ก็บันดาลให้ได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้แม่ยักษ์ใหญ่แห่งวัดนางตะเคียนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทางด้านหลังนี่ ค่ะ ก็จุดที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นศาลาที่ไหว้แม่ยักษ์ใหญ่นะคะ ด้านหลังจะเป็นคลองแม่กลองค่ะ นี่จะเป็นทางสามแพร่งค่ะ ข้างหลังนี่ ก็จุดนี้นะคะ ใครที่อยากให้อาหารปลาหรือว่ามาปล่อยปลานะคะ ก็มาได้เพราะว่าทางด้านหลังนี่เห็นไหมคะ จะมีท่าลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันที่ค่ายบางกุ้ง เราจะไปกราบพระประธานนะคะ หลวงพ่อนิลมณีที่อยู่ในโบสถ์มหาอุดนะคะ ของค่ายบางกุ้ง ใช้เวลาเดินทางจากที่วัดนางตะเคียนมาที่วัดบางกุ้งนะคะ ประมาณ 20 นาที ระยะทางก็ประมาณ 13 กิโลค่ะ นี่นะคะเราถึงที่วัดบางกุ้งแล้วนะคะ หรือว่าค่ายบางกุ้งนะคะ อดีตเคยเป็น ค่ายในสมัยของพระเจ้าตากสินนะคะ เคยมาตั้งค่ายอยู่ที่นี่นะ ค่ะ ข้างหน้านะคะเป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ ข้างในจะมีพระประธานคือพระนิลมณีเขาว่ากันว่าที่โบสถ์นี้นะคะ ใครที่โดนของทำคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาอธิษฐานเดินเข้าโบสถ์ก็จะช่วยแก้คุณไสยได้ค่ะ ตรงนี้นะคะที่อยู่ข้างๆโบสถ์จะเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากนะคะ มากราบสักการะบูชา จะอยู่ติดข้างโบสถ์ จะข้ามไปวัดฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำ เดี๋ยวเราข้ามถนนก่อน มองซ้ายมองขวา ฝั่งตรงข้ามค่ายบางกุ้งก็คือจะเป็นวัดบางกุ้งนะคะ เป็นบริเวณเขตเดียวกันกับที่โบสถ์มหาอุดเมื่อกี้นะคะ ในส่วนของวัดเนี่ยจะอยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลอง แล้วก็ภายในวัดเนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนที่เราสามารถให้อาหารสัตว์ได้ค่ะ จะมีพวกม้า อูฐ แพะ มีควายเผือก มีจระเข้นะคะ รวมถึงมีหมูแล้วก็มีกวางด้วยค่ะ และภายในวัดบางกุ้งนะคะ ก็มีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากทรงม้าหันหน้าไปทางแม่น้ำแม่กลองค่ะ ซื้ออาหารให้น้องหน่อย ทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องทำทาน ซื้ออาหารให้น้องหน่อย สำหรับ one day trip จังหวัดสมุทรสงครามคลิปนี้ หวังเป็นอย่างมากว่าจะถูกใจกับทุกคนที่ได้รับชมนะคะ และวันนี้ก็ขอลากันไปด้วยบรรยากาศริมแม่น้ำแม่กลองค่ะ หากชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ